พี่น้อง หลังจากเฮาตื่นตี 4 เฮาก็สำเร็จแล้วเด้อจ้า นึ่งข้าว โอ้ ตอนนี้มีเด็กน้อยหลงมาเด้อจ้า เด็กน้อยหลงถีบจักรยานหัวฟู อันนี้คือรายการสุดท้าย รายการสุดท้ายคืออะไรนี่ รายการสุดท้ายคือทอดนักเก็ตเด้อจ้า ทอดนักเก็ตให้เด็กน้อย เฮามาเบิ่งอาหารของเฮาว่ามื้อนี้มีหยังแหน่ นี่เด้อจ้า กล่องข้าวขาน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ กล่องข้าวมีสี่กล่องเด้อ วันนี้มีอะไรมั่งมาดูค่ะ วันนี้ป้าออดเด้อค่ะ สวัสดียามเช้าเด้อ ตอนนั้นตอนดึก ตื่นตั้งแต่ตี 4 ก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะกับข้าว อันนี้จะเป็นนักเก็ต โอ้ นักเก็ตก็มีมือดีมาเอาไปกินไปแล้วค่ะ อันนี้นักเก็ตนะคะ อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วนี่เป็นถ้วยเดิม ตำใหม่ให้เข้มข้นกว่าเดิม แมงวันก็มาค่ะ อันนี้แมงซอนเด้อจ้า แมงซอน ขอแมงซอน เป็นปลานิลแดดเดียวทอด อันนี้ตำบักแตงของโปรดข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยมักแฮง อันนี้ลวกผักจ้า ลวกผักกะแซ่บ อันนี้ไข่เจียว ไข่เจียวทอดแล้วก็ปาดปาดปาดให้มันเป็นท่อนค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆ เลยล่ะพี่น้อง แต่ข่อยก็สิลองซิมเบิ่งอันหนึ่งก่อนเนาะ ลองซิมเบิ่งก่อน ก่อนที่เฮาสิไปกินกาแฟค่ะ นี่ พี่น้อง มีแขกบ่ได้รับเชิญ แขกคนนี้สิกินหยัง อ่ะ ข่อยขอกินไข่เจียวก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยแจ่ว แจ่ว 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 แซ่บบ่ล่ะ ลูกฮวกแซ่บบ่ อันนี้คือลูกฮวกเด้อค่ะ ช่องนี้สิเป็นช่องป้าออดลูกฮวกแชนแนล นี่ล่ะค่ะ ลูกฮวกของแท้ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง นักเก็ตเขาก็ทอดบ่ทันแล้วอยู่ โอ้ย มันไหม้แล้ว มันสิไหม้แล้วเด้อพี่น้อง แซ่บๆ จ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ทอดไข่นี่แซ่บแฮง แจ่วนี่ก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แซ่บบ่อีหล่า ลูกฮวก ตายแล้ว แต่ว่าข่อยก็เมี้ยนของไปนำเด้อจ้ะ ของข่อยมีหยังแหน่ ถ้วยจาน ถ้วยจานข่อยก็บ่ได้ล้างคือเก่าหั่นละ ผลสุดท้ายข่อยก็บ่ได้ล้างคือเก่า แต่ว่าอันดับแรกข่อยล้างกระทะก่อนเด้อพี่น้อง ล้างกระทะไว้เพิ่นก่อน ถ้วยจานบ่ต้องล้างมันดอก ล้างไป ผลสุดท้ายภารกิจ ตื่นตี 4 เราก็สำเร็จ เสร็จแล้ว อันดับต่อไปของเฮาคือรีดเสื้อผ้า บ่ทันได้รีดเสื้อผ้าอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บไหมจ๊ะ ทำไมล่ะเนี่ย